ก็วันนี้มาเติมน้ำมันเสร็จนะ ผมก็ทำคลิปต่อกันเรื่อยๆนะ วันหยุดได้หนึ่งวันครับไปหาของทานกิน เอาจริงนะ อยากทานไก่ต้มขมิ้นอีกแล้ว <laughs> ครั้งที่แล้วทำแล้วผมถูกใจมาก อร่อย อร่อยผุดๆ แล้วก็ ฟิน อร่อยแล้วฟินแล้วก็ได้อ่ะ คือ ใช่เลยอ่ะเพื่อน ใช่เลยอ่ะ เฮ้ย รอบนี้ไก่ต้มขมิ้นใช่เลย ไก่ไข่ต้มขมิ้น ใช่เลยหมายถึงมันอร่อยถูกใจ ถูกใจถูกปากอยากกินอีก ครั้งที่แล้วผมต้มไม่ได้กินวันเดียวนะ ผมกินหนึ่งสาม สามวันนะ เพราะว่า วันรุ่งขึ้นไปทำงานใช่ไหมฮะ ไปทำงานก็ อุ่นไว้ ตอนเย็นก็มากิน วันหนึ่ง วันที่สองก็ไปทำงานตอนเย็นมากินอีกวันวันแต่สามวันไง วันนั้นกินไปแล้วสองมื้อ มื้อที่ผมทำเสร็จออกมากลางคืนมื้อหนึ่งแล้วมากินมื้อเย็น อีกสองมื้อ <laughs> เป็นสามวัน รอบนี้ อืมอยากกินอีกครับ ผมซื้อเครื่องแกงมาอ่าไม่ใช่เครื่องแกงไงไก่ผัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อเป็นเป็ดผัดเครื่องซา นะครับเป็ดผัดเครื่องซา แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ไม่ได้กินวันนี้ต้องพาไปอุ่นกินแล้วสองวันแล้ว แล้วก็ไปทำข้าวกินอีกทำไก่ ขมิ้นอีกแล้ว เดี๋ยวไปซื้อไก่ไข่แล้วไปต้มขมิ้นอีกแล้วก็ ทำกินนะครับท่าน ไม่มีเวลาแล้วนะ ถามว่าทำกินเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ก็ทำไว้อะไรที่ชอบกิน ทำต้มน้ำซุปเยอะๆอย่าไปซื้อขมิ้นครับซื้อข่าแต่ไซซื้อไก่ ผมมีเครื่องแกงอยู่แล้วแล้วก็หุงข้าว สี่สิบลิตรใช้น้ำได้ในการทำอาหารอาบน้ำได้ สบายสบายครับผม เพราะว่ามันเป็นปัจจัยของของแต่ละบุคคลที่ใช้งาน ผมเป็นหนึ่งที่ต้องใช้น้ำตลอดเต็มฮะ ไก่หนึ่งตัว <laughs> เยอะเลย อยากกินไก่ไข่เลยจัดไก่ไข่หนึ่งตัวแล้วก็เครื่องต้มขมิ้น จัดหนึ่งตัวเลยตัวนี้ครับผมแก๊สกระป๋องของซุปเปอร์แก๊ส ไม่มีตัวอื่นแล้วนะฮะเหลืออยู่ชุดเดียวด้วย ชุดสามกระป๋องเนี่ยร้อย ร้อยสิบสองบาทครับสามกระป๋องโอเค หุงข้าวหุงข้าว ทำให้เสร็จจะได้กินข้าวที่หุงข้าวก็ได้กินข้าว ที่ตั้งเตาก่อน มีลมด้วยครับวันนี้ ไม่มากแต่ถือว่ามีลมอยู่ น้ำเนี่ยผมแนะนำหลายๆคนเอาขึ้นหลังคานะใครที่ไม่ไม่ห่วงเรื่องของปั๊มอ่ะ นี่ขนาดเอาขึ้นหลังคานะครับแล้วก็น้ำผมตอนนี้ผมห้อยท้ายมาด้านหลัง น้ำออกแรงมากท่านดูเลยเหมือนกับใช้ปั๊มดูดเลย <laughs> เอาสายที่ปล่อยออก ที่คนไม่ไม่ต้องการแบบใช้น้ำไอ้ตัวไปล้างอ่างอาบหน้าอะไรแบบนี้ใช้แบบสายเงี้ยผมว่าเหลือเฟือ นะครับตอนนี้ถ้าถุงหมดเพราะมันเหลืออยู่แค่นี้แหละ อืดหนึ่ง เอาเอาหมดเลยครับผมนึ่งมาทำง่ายหนึ่งฝ่ามือ จากระดับข้าว ข้าวใหม่ครับ เดี๋ยวดูว่าตัวนี้มันจะถึงตรงเต็มนี้ไหมนะอาจจะเต็มนะอาจจะเดี๋ยวเราดูกันว่าข้าวสุกแล้วจะเต็มไหม นึ่งเป็นวิธีที่สะดวกดี ไม่ต้องห่วงไหมฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ว่ากระป๋องเนี่ยน่าจะหุงข้าวได้ได้พอดีพอดี โอเคตั้งหม้อให้เข้ากลางแล้วมะกรูดก็ว่าฉีกพอหอมผมไม่ไม่ได้ฉีกอะไรมากนะเดี๋ยวเอาของ นี่ของครั้งที่แล้วนะเนี่ย ทุบตีแล้วนี่ใส่ไว้ในนี้ โดนทุบตีไปแล้วครับตะไคร้ สายชอบกินขมิ้นจริง หอมมาก คนชอบกินมันก็อร่อยนะท่าน ข่านี่ให้ความเผ็ดร้อนเยอะๆถ้าใครไม่ชอบเผ็ดร้อนเยอะอย่าใส่ข่าเยอะนะจริง แต่ถ้าชอบเผ็ดร้อนก็โอเคบรรยากาศอย่างนี้ เอาจริงๆ โคตรดีนี่มีคนมานั่งผิงไฟกลางคืนอยู่นะรอบที่แล้วผมมายังไม่มี เช้ากับบ่ายว่าช่วงเช้าดีกว่านะ เดี๋ยวขอจัดการไก่ ไก่ไข่ เอาตามจริงก็ คุณ สมควรที่จะ เอาน้ำมันมันออกหน่อย <laughs> น้ำมันใช่ไหม มันที่ติดตาม ตามหนังไก่อะนะครับเอาไว้เยอะออกหน่อย ตรงไหนที่มันเยอะเกินเอาออกสักหน่อยครับผม ถ้ามันเยอะนะตรงไหนที่โอเคโอเคอยู่โอเค แต่ต้องถ้าตรงไหนที่มันเป็นริมเยอะเกินผมว่าสักหน่อยเนี่ยผมเช็คทุกชิ้นเลย เช็คตัวของมันตามหนังมันนะท่านมันถ้ามันเยอะไก่ไข่นี่ยังไงก็มีมันอยู่แล้วแต่ถ้ามันเยอะแบบโอ้โห เป็นเล่มริมเยอะๆสามารถออกได้อะ เอาออกเลยดีกว่านะครับ วับ จุใจเลยรอบนี้
มีเครื่องของ
เอาจริง ไม่มีกระเทียม ว้าว ไม่ได้มีกระเทียมไม่ได้มี กระเทียมมา เลยขี้เกียจผัด น้ำมันด้วยนะน้ำมันก็หมด บรรยากาศเดี๋ยวชิมข้าวข้าวสุก ปั๊บ เอา ขึ้นเตามาขึ้นนี้แล้วก็อุ่น อุ่นแกงก่อน นะครับข้าวสุกปั๊บอุ่นแกงก่อนอุ่นแกงให้สุกปั๊บเดี๋ยวได้ต้ม พอต้มใช้เวลาหน่อยเราข้าวสุกเราข้าวสุก ไข่ลูกใหญ่ บ่ายสามครึ่งแล้วไม่ได้ทานข้าวเลย ได้ทานบ่ายสี่ละ ที่ชอบบางทีบรรยากาศพวกนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแนวผมแหละ อยู่กับการใช้ชีวิตแบบ slow life นะ อืม พื้นที่โล่งๆไม่เอาอีกกระทึกคุกโคมไม่เอาอะไรเยอะผมชอบ ฮิวฮิวชิลชิลแบบ เรื่อยๆท่าน มันเลยเป็น feel การชอบแบบที่ผมชอบได้ยินเสียงฟูฟู ป้าบโอ้ แล้วครับ ได้เกือบถึงนี่นะ แต่ถ้าหม้อโน้นจะล้น กำลังกำลังสวยนะ อืม สวยแกงเป็ด หอมกับอุ่น โอ้ยหอม เบาไฟนี่ครับ ไฟแรงเลย หอมมาก <laughs> เอา ดับเลย เครื่อง <coughs> เครื่องตา ไม่ร้อนครับ น่ากินมาก ผมซื้อมาถุงห้าสิบบาทนะแกงเป็ดเป็ดนั่นแหละครับเป็ด ผัดเครื่องตาคุณไป search หา <laughs> ใน Google ว่า มันชื่ออะไรเครื่องตาภูเก็ตยี่หร่าหรือเปล่า เขาใช้เครื่องที่ผสมไอ้อะไรนะเม็ดยี่หร่ามาตำย้ำแล้วก็มาคั่วคั่วแล้วก็ ใครไม่รู้ก็ไปเปิด Google เอานะเครื่องตาแต่ใครที่สายที่ชอบเครื่องตาหอมมาก อร่อยนะ อืมอร่อยมากครับ ได้แล้ว เมื่อกี้ หนึ่งขวดใช่ไหม แล้วถึงข้อนี้ นี่ตกแล้วประมาณสองลิตร สองลิตรยังไม่พอ สองลิตรครึ่ง เปิดไฟเต็มที่เลยป้าบ อ่าสองลิตรครึ่ง อันนี้อีกหน่อยสามลิตร อ่าสามลิตรเลยนะ ได้อยู่ได้อยู่ ขอไปก่อน ไม่เน้น หอมมากกระเทียม ไอ้ขมิ้น ใส่เลยครับท่าน โอ้ยได้หอมแดงนะ กับกระเทียมอีกนิดนึง เสียดาย ผมว่าผมอยากหอมแดงวันนี้เอาง่ายๆคือ จะบอกว่าลืมลืมก็ได้แล้วนะ มีเครื่องพอดีเลย นะครับเดี๋ยวน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ไก่แล้วก็ต้มเรื่อยๆ แล้วก็รอ มันแล้วก็ซ้อนออกโอ้ยเหลืองเห็นไหม <laughs> หิวข้าวแล้วเนี่ย แล้ว <laughs> นั่งเพลินฮะ ปุ้งปุ้งโอ้เดือดปุ้งปุ้งเลยครับ โอ้ยหอมขมิ้นผมได้กลิ่นจริงๆไม่ผมไม่ได้นั่นเลยผมได้กลิ่นหอมขมิ้นนะฮะ โอ้ยท่าน อย่ามากดใส่หลังเพื่อนหอมขมิ้นมาก ขอจัดการเจ้าไก่ลงไปเลยนะฮะ ปุกปุกไข่ลูกไปก่อนปุ้ง กลัวมันแตก ตามด้วยเจ้าไข่พวง ปุ๊กลงไป เอาเลยครับนี่เลยนะมือเดี๋ยวก็ล้าง ขยำแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไป หอมมาก โอ้ยขมิ้นเขาลอยเป็นแพแบบเออ เขาเรียกอะไรขมิ้นมันมันมีเหมือนกับ สารบางอย่างที่มัน นะกัดเนี่ยฟันเหลืองเลยนะท่าน ช่วงบ่ายเนี่ยมันก็จะมีความร้อนของแดดมาแล้วมันก็จะลอยปุ้ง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 อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ชิลเท่าตอนเช้าเท่าไหร่ แต่ผมก็ยังชิลอยู่นะนั่งดู นั่งดูซีรีส์ของผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอต้ม ไก่สุก กินข้าว ช่วงน้ำเต็มนี้ดีจัง บรรยากาศมัน มันได้ เนี่ยผมนั่งนู้นนู้นนู้นนี่เนี่ยรอ เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ซ่อนปรุงรสก็ทานข้าวได้เลย อากาศวันนี้ลมไม่พัดเลยนะครับเนี่ยลมลมนิ่งครับมีมีแต่ว่า ตอนเย็นน่ะท่านอากาศมันจะจะเรียกว่าอบอ้าวมันก็ไม่อบอ้าวแต่ลมมันนิ่งฮะมันไม่ได้พัดมา นี่ตัวช่วยผม นะประโยชน์นะครับลมนี้ อยู่กับคุณจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่ละผมก็ปล่อยไอ้น้ำผมไปเรื่อยๆนะ เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยถามว่าถ้าอยู่ไกลๆไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก แต่อย่างน้อยมันเพิ่มไอ้น้ำให้ในระดับ <laughs> บรรยากาศแถวนี้ แต่ว่าพัดลมดีฮะ ลมพัด ช่วยได้พัดลม แนะนำอีกตัวนะพัดลมกันจะได้กินหรือยัง เนี่ยฮะเดือดแล้ว เดี๋ยวจะปรุงรสเลย โอ้รอบนี้มันน้อยกว่าที่คิด น้อยกว่าที่คิดเยอะครับรอบที่แล้วนี้ผมต้มนี่มัน มันเยอะมากโอ้ยหอมมากนี่ขนาดไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเนี่ยมันมันอย่างนี้ฮะ จะเยอะมาก เยอะแบบเยอะ เยอะไปไหนอะไรประมาณนั้นฮะรอบนี้ไก่ตัวนี้มันน้อยครับผมนี่มีน้ำมันนะน้ำมันน้อย โอ้โหหอมมาก โอ้ยถูกใจใช่เลย นี่ได้ใส่ตะไคร้กับกับเออไม่ใช่ตะไคร้ดิหอมแดงกับกระเทียมอีกผมว่าต้องฟินมากๆเลย ไข่ฟองนี้ นี่ไข่นิ่มเดี๋ยวกิน สุดๆครับผม นี่ฮะ แต่ผมแนะนำคือถ้าน้ำมันเราเอาออกไปแล้วยังมีเยอะ ผมแนะนำให้ซ่อนออกครับ เพราะมันมันเยอะเกินไป รอบนี้น้อยน้อยน้อยนี่ถือว่าน้อยนะฮะ เพราะไก่ต้มพวกนี้มันจะมีมันอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้เอาให้เอาออกเยอะมันจะดีที่สุด ถือว่าน้อยครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ลอยแบบเป็นแพฟงเลย แต่เป็นไปได้คือตอนต้มแล้วก็ซ่อนออกสักหน่อยก็จะดีก่อนแบบที่ไม่ได้ปรุงรสอืมขมิ้นอืมอร่อย ผมชอบขมิ้นอ่ะ เลยอร่อย อย่าปรุงรสเลยครับผม ไม่ต้องรอแล้วใบมะกรูดใส่ได้เลยครับ เพราะว่าผมผมกินใบมะกรูดด้วย โอเค ปรุงรสเลยหนึ่งช้อนแบบพูนๆนะไปต้มซุปหมดแล้วด้วย นี่หนึ่งช้อนเลยครับ ถึงเกลือหน่อย เกลือขอหนึ่งช้อน ผงนัว ผงนัวขอครึ่งช้อน ตาลครับตาลขอช้อนเดียวเมื่อครั้งที่แล้วผมใส่สองช้อนอ่ะ นี่ใครชอบเปรี้ยวต้องคุณต้องเอาอ่ะส้มแขกหรือน้ำมะนาวแล้วแต่นะ ผมไม่ได้เน้น ถามว่าเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันถ้าเกิดมันเยอะเดี๋ยวก็ซ่อนนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่เดือด ปรุงรสเนี่ยเดือดแล้วก็ทานได้แล้วนี่ยังเดือดอยู่เลยโอ้โหใส่ใบเยอะๆอย่างนี้นะสุดยอดฮะอืมนี่ได้หอมแดงด้วยนะ มันจะบุหอมแดงแล้วมันจะทำให้หอมขึ้นอีก ตามด้วยกระเทียมยิ่งแซ่บไปใหญ่เลย ขอกินข้าวครับผมรอบนี้ไก่พวงถูกใจ ฟินโคตรๆอร่อยมาก ไม่เน้นเปรี้ยวนะ เน้นเป็นซุปเนี่ยโคตรดีร้อน โอ้ย หอมอ่ะ ทำไมซื้อมาทำอีก เพราะว่าอยากกินนะครับ แล้วก็ชอบ เป็นน้ำซุปแล้วก็ ไม่เป็นไร เราว่ากันไปตามสเต็ป นี่ฮะ เครื่องแกงจัดลงมา หนึ่งโบก่อน ใช้ช้อนนี่เลยช้อนเป็นช้อนซุป สุดยอด อร่อย ใครชอบต้นขมิ้นแบบรสชาติแบบทั่วไป นะครับ ไม่เน้นเปรี้ยวเผ็ดนะ อร่อย น้ำแซ่บร้อนๆนะครับ อืม อืม ไก่ตัวนี้ เนื้อนุ่มกว่า ตัว ของที่แล้ว นุ่มกว่านุ่มกว่า มีความเหนียวนะไก่ไข่คุณต้องยอมรับในความเหนียวเขา อร่อย เติมน้ำปลาหน่อยครับข้าว ตอนมากินถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะท่าน อืม ข้าวสวยร้อนๆยังร้อนอยู่เลย เครื่องแกงเป็ด เครื่องซาเป็ดอร่อยครับ อืม โอ้ยท่าน ไข่พวงครับชอบมากไข่พวง เขามีไก่พวงขายเยอะไหม อืม อืม อร่อย ขมิ้น เฮ้ย อร่อย ใครชอบขมิ้นไม่พลาดนะครับ ต้องชอบนะ ผมชอบขมิ้นจ๋าเลยกัดวันเหลืองเลย บรรยากาศดีอะ ตอนนี้ประมาณ สี่โมงครึ่ง ลมเย็นๆมาแล้วเดี๋ยวสัก ห้าโมงกว่าๆข้างในมันก็เสียอย่าง ด้วยความมันเป็น แล้วก็มีต้นไม้เยอะนะ มีน้ำมี มีป่าเยอะมันก็จะมียุง ยากันยุงด้วย <laughs> นี่มีผิว เอาออกก่อน นี่นะเป็นผิวเปลือก อืม มีไข่ขาวอยู่เดี๋ยวลองตัดดู ข้างในมีไข่แดงไหม อ๋อมีนะ ร้อน คือไข่แดง เป็น เป็นแดงที่ผสมอยู่เลย อืม อร่อย กินของร้อนไม่มีพัดลมเลยก็ร้อนตับแตกกันไปสิครับ โอเค นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆ ผู้คนเขาวิ่งกันไปกันมาเนี่ยในเขื่อน ผมก็ นั่งกิน โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็นั่งดูซีรีส์ไปก่อน โอ้ยจะปิดคลิปแล้ว โอ้โหจะหมดแล้วเหรอ ห้าโมงครึ่งแล้วครับผม เย็นๆก็จะดูครึมๆ วันนี้เมฆฝนด้วยนี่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  นี่ฝนมาเลยปกติห้าโมงสี่โมงห้าโมงเนี่ย แดดยังจ้าเลยมันบังครับ มีโอกาสที่จะฝนตก กลัวที่ที่ไหน <laughs> แต่นะกลางคืนมันก็จะวังเวงบรรยากาศมันไม่ลื่นลมเหมือนกับ ช่วง แสงแดดดีๆหรอก ถามว่ากลางคืนตรงนี้เงียบไหมมันก็เงียบสงบนะเดี๋ยวได้ยินเสียงนก จิ้งหรีดเรไรอะไรนะปันมาก็ยุงแต่ถามว่าสายมาเข็มมาเข็มได้สบายครับผม ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยอิ่มแป้อิ่มแบบพุงกลางกันเลยทีเดียว นะฮะล้างเสร็จเรียบร้อยครับความเดี๋ยวเช็ดเก็บ ผมได้ต้มไก่ หนึ่ง <laughs> หนึ่งหม้อเลยครับตอนเนี้ย ชอบน้ำซุปเดี๋ยวไป อุ่นๆแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปแล้วก็ไปใส่หม้อไว้ที่ ห้องแล้วก็ ค่อยต้มอุ่น เดี๋ยวล้างพวกนี้ล้างเก็บครับนี่ข้าว อ่ะฮะ ข้าวหนึ่งโบ อาจจะกินพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้รู้สึกว่า ผมกินติดค่ำแล้วน่าจะอิ่มแล้ว เดี๋ยวไม่แน่ดึกดึกอาจจะต้มไก่สักหนึ่งถ้วย โอเคครับบรรยากาศก็ชิวๆมีคนวิ่งออกกำลังกายเยอะครับช่วงกลาง ช่วงเย็น ถ้ามองตรงนี้เนี่ย ท่านเห็นลานจอดรถฝั่งนี้ไหม ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนี่ ผมซูมเผื่อจะเห็นหลังคารถแวบๆ โอ้โหนั่น สีขาวๆนั่นคือรถยนต์ทั้งนั้นนะครับที่จอดนะเต็มไปหมดกันทั้งนั้น รถยนต์ นี่ยังไม่ได้นับฝั่งฝั่งด้านนี้นะด้านนี้ที่อยู่ตรงเนี้ย ซ้ายกับขวาอันนี้อันนี้ขวามือของเขื่อนแล้วกัน อันนี้ซ้ายมือของเขื่อนเนี่ยรถเยอะครับรถเยอะ เดี๋ยวผมก็นั่งดูอีกสักหน่อยก่อน feel feel ชินชิน นั่งเก็บเดี๋ยวก็ กลับพรุ่งนี้ไปอบรมครับ วันอบรมก็ ไปอบรมเกี่ยวกับ Food Hygiene อะไรสักอย่าง ใช่ใช่ อบรมเสร็จก็ ก็หนึ่งวันนะนะ วันต่อไปก็ ทำงานอีก ได้หยุดวันเดียวครับผม โอเคฮะเนี่ยก็ชิวๆกันไป เดี๋ยวมีโอกาสไปเที่ยวไหนก็ ตอนนี้ถามว่าทุกอย่างโอเค perfect ไหม ครบถ้วนกระบวนความของผมแล้วล่ะ นะเรื่องของระบบแอร์เดี๋ยวว่างอีกทีหนึ่งนะ <laughs> เรางบกับเรางบน้อย ทำเก็บเท่าที่ทำต่อชิ้นต่อชิ้นไปเรื่อยๆ แต่เนี้ย เดี๋ยวนี้พวกนี้เอาไป ให้เพื่อนขายเนี่ยตัวพวกนอนและพร้อม โอเคครับปิดคลิปครับพร้อมฟินกันไปครับบรรยากาศ ความสุขของเราเราต้อง ทำต้องหาเอานะ ตามแบบที่มันตอบโจทย์ได้แล้วกัน นะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนะ เรื่องนี้เรา อืม <laughs> อย่าพูดเยอะเจ็บคอครับผม